คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 สำหรับคลิปนี้มีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 1 บวกได้แถวที่ 4 บวกได้แถวที่ 11 บวกได้แถวที่ 16 และบวกได้แถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 พฤษภาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 เมษายนปี 64 1บวก7เป็น 8 8บวก4เป็น 12 12บวก4เป็น 16 16บวก7เป็น 23 ก็จะได้เลขดับ 3 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 1 พฤษภาคมปี 64 ออก 7 2 3 ไม่ตรงกับ 2 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 64 ได้เลขดับปักหลักหน่วยบนคือเลข 2 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 7 9 2 ไม่ตรงกับ 9 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 2 งวดที่ 3 8 ก็ไม่ตรงกับ 2 งวดที่ 4 9 ไม่ตรงกับ 1 ผมไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้ดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้ดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้ดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้ดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 งวดที่ 59 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวบน 02 สูตรนี้ได้เลขดับคือเลข 1 1 ก็ไม่ตรงกับ 2 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดวันที่ 16 ตุลาคมปี 66 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 1 ตุลาคมปี 66 7บวก2เป็น 9 9บวก5เป็น 14 14บวก6เป็น 20 20บวก1เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 9 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 10 และบวกด้วยแถวที่ 15 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากเพื่องวดวันที่ 1 พฤษภาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 16 เมษายนปี 64 0 บวก 3 เป็น 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 4 เป็น 11 ก็จะได้เลขดับ 1 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 7 2 1 ก็ไม่ตรงกับ 2 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 4 ก็ไม่ตรงกับ 9 งวดที่ 3 5 ไม่ตรงกับ 2 ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา ก็ลองไปบวกกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้ดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้ดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้ดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้ดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 งวด 59 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวบน 02 สูตรนี้ได้เลขดับคือเลข 8 8 ก็ไม่ตรงกับ 2 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน เอามาดูนะครับ ว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ 7 บวก 4 เป็น 11 11 บวก 4 เป็น 15 15 บวก 3 เป็น 18 18 บวก 6 เป็น 24 ก็จะได้เลขดับ 4 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 1 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 11 บวกด้วยแถวที่ 13 และบวกด้วยแถวที่ 15 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 พฤษภาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 เมษายนปี 64 1 บวก 0 เป็น 1 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 4 เป็น 11 ก็จะได้เลขดับ 1 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 1 พฤษภาคมออก 7 2 1 ก็ไม่ตรงกับ 2 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 6 ก็ไม่ตรงกับ 9 ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกกันดูนะครับ หน้านี้ดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้ดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 หน้านี้ดับงวดที่ 25 ถึงงวดที่ 36 หน้านี้ดับงวดที่ 37 ถึงงวดที่ 48 หน้านี้ดับงวดที่ 49 ถึงงวดที่ 59 งวดที่ 59 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวบน 02 สูตรนี้ได้เลขดับคือเลข 5 5 ก็ไม่ตรงกับ 2 นะครับ ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน ลองดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ7บวก3เป็น 10 10บวก5เป็น 15 15บวก4เป็น 19 19บวก6เป็น 25 ก็จะได้เลขดับ 5 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขเด่น 2 ตัวล่างนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ